สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Neat Bar Pro ซึ่งส่งตรงมาจากประเทศนอร์เวย์นะครับ เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในวันนี้ นะครับ เอาไปช่วยในเรื่องของการตอบโจทย์การใช้งานในห้องประชุม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน หรือที่ไหนก็ได้นะครับ เหมือนเสมือนกับอยู่ที่เดียวกัน และวันนี้ก็เราจะมานำเสนอในเรื่องเทคโนโลยีที่มี AI โฟกัสไปที่บุคคลนะครับ ทำให้เราสามารถคุยสื่อสารกันได้ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยววันนี้มาชมกันว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เรามาจำลองการทำงานในพื้นที่ที่เราจำกัดนะครับ หรือ Open Office ที่เราเจอกัน มีการแชร์พื้นที่กัน 2 โซน โซนหนึ่งจะเป็นโซนที่เราทำงานกันอยู่ปกติ อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนที่เราจะทำการจำลองเป็นห้องประชุมนะครับ เมื่อผมเดินเข้าไปในพื้นที่นี้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ ตัวกล้องเนี่ยทำงานอัตโนมัตินะครับ จะโฟกัสไปพื้นที่ที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ ในพื้นที่นี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะเป็นห้องประชุมโดยเฉพาะ สังเกตการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ก็จะทำหน้าที่โฟกัสมาที่คนที่ต้องการบรรยายหรืออยู่ในห้องเท่านั้นนะครับ พื้นที่อื่นๆเขาจะไม่สนใจนะครับ ตัวกล้องเองก็สามารถติดตามผู้บรรยายไปได้ด้วยนะครับ ในตัวอย่างอย่างที่นี้นะครับ สังเกตภาพที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นการใช้งานแบบปกติที่เราใช้กัน แต่ถ้าเกิดผมเดินไปด้านหน้านะครับ ผมสามารถพูดบรรยายไปด้วยนะครับ เสียงที่ได้รับฟังเนี่ยจะอยู่ระดับเดียวกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องลดเสียงหรือว่าเพิ่มเสียงมากขึ้น นะครับ ผมจะทำการปรับภาพให้เป็นลักษณะของ Multi Focus หรือว่า Neat Symmetry นะครับ สังเกตด้านหน้าจะมีการแบ่งของคนเนี่ยไปที่คนตามบุคคลเลยนะครับ จะทำให้เรามองภาพเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเราอยู่เสมือนอยู่ที่เดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหน NeatSense เป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยในการ ให้เรามั่นใจมากขึ้นในห้องประชุมนะครับ ว่า อุณหภูมิหรือว่าค่าความชื้นนะครับ หรือค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่อยู่ในห้องเนี่ยอยู่ในสภาพทับดีแค่ไหนนะครับ เรามาดูตัวอุปกรณ์กันนะครับ ว่าเราสามารถวัดได้จริงนะครับ สังเกตได้ว่าเราสามารถดูเรื่องของอุณหภูมินะครับ ค่าความชื้นหรือค่าคาร์บอนไดออกไซด์รวมไปถึงค่าวัสดุที่มีพิษหรือว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับยกตัวอย่างอย่างเหตุการณ์นี้นะครับ ที่เรื่องของความชื้นเนี่ยอยู่ที่ 76% จะบ่งบอกได้ว่า ห้องเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดมีคนไอหรือจามในห้องเนี่ยจะทำให้เราสามารถติดหวัดติดไข้กันได้นะครับ ภายใน 1 ชั่วโมง อันนี้มีการ research กันมาแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการนับคนในห้องนะครับ เราจะดูยังไงได้บ้างนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะต้องดูหลังจากที่ปิดการประชุมแล้ว แต่วันนี้เราจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่หน้าห้องสามารถที่จะวัดการทำงานแบบเรียลไทม์ได้นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ตรงนี้กัน อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่อยู่หน้าห้องนะครับ สามารถที่จะนับคนในห้องได้แบบเรียลไทม์พร้อมกับดูเรื่องของตารางการประชุมได้นะครับ แล้วก็ห้องนี้สังเกตได้ว่าเป็นสีแดงอยู่ก็คือมีคนใช้งานอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็การใช้งานตัวนี้เองยังมีการทำงานอีกแบบหนึ่งก็คือว่าสามารถดูกำหนดการการประชุมเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ว่าช่วงกี่โมงกี่โมงมีการใช้งานอะไรบ้าง และสามารถที่จะ reserve ห้องจากหน้าห้องได้เลย เรามาสรุป Neat Bar Pro กันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เราสังเกตจากตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยสามารถติดตั้งได้บนจอภาพนะครับ หรือว่าจะตั้งบนที่โต๊ะก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการแก้ปัญหาสิ่งหนึ่งที่เราแก้ปัญหากันยากมากนะครับ ก็คือเรื่องของเสียงในห้องประชุม นะครับ ไม่สามารถรับระยะไปถึงผู้ประธานที่อยู่ปลายโต๊ะนะครับ เสียงเขาจะค่อนข้างเบานะครับ แต่เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า array ไมค์ array นะครับจำนวนไมค์มีถึง 16 ตัว สามารถรับเสียงได้ค่อนข้างไกลนะครับ ห้องขนาด 15 เมตรเนี่ยรับได้สบายๆนะครับ แล้วก็เรามีเทคโนโลยีอื่นๆ อีกไม่ว่าจะเป็น Neat Symmetry นะครับทำการแบ่งคนเป็น Multi Focus Mode นะครับ สามารถซูมไปที่ผู้บรรยายพร้อมกับผู้ที่เข้าร่วมอยู่ในห้องได้ด้วยนะครับ เสมือนกับการที่เรานั่งประชุมอยู่ด้วยกันอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ แล้วก็เรามีเทคโนโลยีอื่นๆ อีกไม่ว่าจะเป็นตัว Boundary นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในห้องที่จำกัดพื้นที่หรือต้องการตีกรอบนะครับ หรือแบ่ง Space การทำงานกันในพื้นที่ Co-working Space นะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้งานเรื่องของตัว Neat Sense นะครับ เรามีเรื่องการวัดอุณหภูมิ Air Quality นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิ ค่าความชื้น ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ สุดท้ายนะครับ หากท่านสนใจในการติดต่อ Neat Bar Pro นะครับ เราสามารถติดต่อที่ Call Center 1605 หรือ www.onetoall.com นะครับ หรือสามารถติดตามผลงานอื่นๆได้ของเรานะครับ ไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับ